สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนิดา มารคคงค์เแก้ว เลขที่ สามสิบเก้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง วันนี้จะมานำเสนอแร่ซินนาบานะคะ ชื่อแร่ ภาษาไทย ซินนาบา ภาษาอังกฤษ C I N N A B A R ซินนาบา ภาษาถิ่น ชาติ ความหมายนะคะ ซินนาบา หรือชาติธรรมชาติ เป็นแร่ของปรอทที่พบได้ทั่วไป แร่ชนิดนี้ในตำรายาโบราณ เรียกชาติจอแสง ใช้สงบประสาทและถอนพิษ ก่อนที่จะใช้จะต้องฆ่าฤทธิ์เสียก่อนค่ะ คุณสมบัติทางกายภาพนะคะ สี สีแดง ออกน้ำตาลแดง ตะกั่วสี ลักษณะเด่น หนักผิดปกติและวาวคล้ายเพชร รูปแบบผลึก รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เป็นตารางเล็กใหญ่และแตกเป็นชิ้นเล็กๆ การเกิดผลึกแฝดติดต่อได้ง่าย แนวแตกเรียบ ปริซึมวาวคล้ายเพชร รอยแตก รอยแตกขรุขระ เนื้อเปราะร่วน ความแข็ง สองถึงสองจุดห้า โครงสร้างผลึกตรีโกณมิติ คุณสมบัติทางเคมีนะคะ สูตรทางเคมี เอช จี เอส มักมีสารดินและอินทรีย์สารปนอยู่เป็นมลทิน ละลายในกรดดินประสิว ถ้านำไปถูบนเหรียญทองแดง แล้วหยดกรดเกลือเจือจางลงไปเล็กน้อย จะเกิดเป็นโลหะสีขาวที่ผิวค่ะ แหล่งที่พบนะคะ ประเทศไทย พบเกิดปะปนกับแร่ดีบุกในเหมืองลาบแร่ดีบุกสำมะนาวใต้ และเหมืองใกล้เคียงที่อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา ต่างประเทศ แหล่งสถานที่สำคัญของประเทศจีน คาซัคสถาน รัสเซีย ชิลี ฟินแลนด์ สหรัฐอเมริกา เม็กซิโก และโมร็อกโก ประโยชน์นะคะ ทำเครื่องรางของขลัง ใช้สงบประสาทและถอนพิษ ใช้ในอุตสาหกรรมไฟฟ้า ทำสีประตู ตราปั๊มจีน สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ